สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ก็ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะฮะ เราได้ เล่นพนันไปนะครับ ก็ได้เงินมาเยอะนะ ก็เลยวันนี้จะมาบวก ปืนสักหน่อยนะครับ ก็คือว่าผมปล่อยออโต้ขุดไว้นานมากนะ ก็คือ <laughs> ไม่ได้มีเวลาทำคลิปสักทีนะครับ ก็เนี่ย ดูดิ 147 ก้อนเลยนะครับ จากที่คลิปที่แล้วเท่าไหร่นะ 30 กว่าก้อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ว่าติดงานติดอะไรหลายอย่างมากนะฮะ ก็ มาเล่นกันวันเสาร์มาเจอกันวันเสาร์นะ ผ่านมาวันสองวันเลยนะ ผมไม่มีเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราไป เหมืองเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมก็ มาบวกปืนนะ เพราะว่าวันนี้เรามีเป้าหมายนะครับ คืออยากจะบวก UC ครับ เพราะว่าที่ผมเคยตอนแรกอะที่ผมเอาคลิปลง TikTok นะฮะ ก็คือว่าที่ไม่ได้ลง YouTube อะเพราะว่าตอนแรกผมไลฟ์สดลอง test ไลฟ์สดนะครับ ทีนี้มัน เกิดปัญหาหลายอย่างนะ แต่ว่ามันก็ได้คลิปมานะครับ ก็เลยไปลงทาง TikTok นะ ถ้าใครอยากดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปดูที่ช่องทาง TikTok นะครับ TikTok ก็ชื่อช่องTonCnameเหมือนกันเลยฮะ ก็ ดูได้ครับ ก็คือตอนแรกอ่ะผมบวก AK ขึ้น 10 ไปเรียบร้อยนะครับ ส่วน UC ถ้าจำไม่ผิดก็ 8 นะ ส่วน Deagle นี่น่าจะ 7 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวเรา ผมก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวเรามา <coughs> บวก 2 ปืนนี้ UC กับ Deagle นะครับ ให้มันขึ้น 10 นะ เพราะว่า มันจะได้แรงขึ้นนะครับ เวลาเล่นกับคนยิงกับอะไรกับเขาก็จะได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมถอนเงินสัก 10 ล้านนะ น่าจะพอนะ ในการ ผสมอะไรหลายๆอย่างนะครับ เท่าไหร่ละ แสนล้านล้าน โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยฝากคืนเข้าไป เรามีเวลาทำคลิปก็เดี๋ยวหาโมเมนต์หาคอนเทนต์อื่นทำกันบ้างนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงๆครับ แต่ก็อยากทำคลิปมากเลย ใช่ โอเคนะ มันก็จะได้ 14 ใบนะครับ ก็ เราผสมไปเรื่อยๆ ไปรัวๆนะครับ เอ๊ะ เพลงดังไปหรือเปล่าไม่ทราบนะ เพราะว่าผมก็พยายามเปิดให้มันเบาๆแล้วนะ ก็เนี่ยกว่าจะได้ทำคลิปก็ 10:30 นะครับ ก็จะทำงานอะไรเสร็จนะ เคลียร์งานให้ ลูกค้าอะไรเสร็จก็ ยากอยู่เหมือนกันครับ นี่ได้กี่ใบแล้วนะ ผมก็ไม่ได้นับเลยนะครับ ครบหรือยัง ไม่ยังไม่ครบนะ ได้อีกเยอะเลยครับ โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวเราดูกันนะครับ โอเค ช่องเก็บอัญมณีนะครับ นี่ 14 ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวบวก เดี๋ยวเราผสมไดมอนด์อีก 2 ก้อนนะฮะ ก็จะได้ 14 เท่ากันนะครับ โอเค ก็จะเป็น14นะโอเคเดี๋ยวเราไป บวกกันเลยครับผม วันนี้เซิร์ฟคืนหรือเปล่า โอเคมา หลังจากปล่อย auto ขุดไว้ ห <coughs> ลายวันมากนะครับก็คือไม่ใช่หลายวันหรอกหลายคืนนะเพราะว่าผมก็ปล่อยในเล่นโทรศัพท์นะครับก็ต้องใช้โทรศัพท์เหมือนกันนะก็จะมีเวลาปล่อย auto ขุดแค่ช่วงกลางคืนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่เห็นไหม AK บวก10นะครับแต่ว่าผมจะบวก Uzi ให้ขึ้น10ก่อน แล้วเดี๋ยวไปบวก Deagle ต่อนะฮะก็จะขึ้น10ถ้าเหลือยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาเฉลี่ยบวกเล่นอะไรกันไปนะครับแต่คือประเด็นหลักอ่ะคืออยากให้มันขึ้น10ทั้ง2กระบอกก่อนนะ จะได้แรงขึ้น โอเค ลองดูกันครับขึ้น9อ้าวติด9แบบง่ายดายมาก <laughs> รอบไหนขึ้นก็แปลก นะครับมา ต่อกันเลยแล้วกัน ก็ค่อยบวกไปนะก็ใบกันแตกเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ นี่ เริ่ม ตามหลักนะครับ <laughs> เริ่มตามสูตรเริ่มแตกละ โอเค เราก็ยังสู้ต่อไปครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าแตกนี้เดี๋ยวผมจะโยกไปบวก Desert Eagle บ้างนะฮะ ขึ้น8สวยงามครับ ค่อยๆบวกไปนะโอเค สลับมาที่ Uzi MP5 เนี่ยครับ โอ้โห เหลือกี่ใบนะเหลือ9ใบนะฮะ โอเคอ่ะสลับกันไปเดี๋ยวนะ ขอลองอีกสักรอบนะ ต้องอย่างนี้ครับบวก10นะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปบวก Desert Eagle ต่อนะครับ ต้องขึ้น10แล้วไหม2กระบอกวันนี้จะสวยงามเลยนะ โอ้โห บวก9แจ่มมากนะครับ เหลือ7ใบนะ7ใบนะครับนี่เมื่อกี้ผมได้ใช้กันแตกหรือเปล่า โอเค ถ้าขึ้น10เลยก็จะคุ้มเลยนะ เหลืออีก6ใบนะฮะโอเค ไปขึ้น10เถอะลูก สวยงามครับ คือตอนนี้10แล้วนะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเฉลี่ยบวกนะก็คือว่าเนี่ยมันมี13กระบอกนะฮะก็คือ ตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาลองบวก AK เล่นเพื่อจะขึ้น11นะฮะเพราะว่าใบกันแตกเราก็เหลืออีก5ใบ มา อ้าวติด11ครับผม สวยงามจริงๆเหลืออีก4ใบนะมาลอง UC ดูครับ ไป UC แตกว่ะมา Desert Eagle ดูครับ พอได้แตกรัวเลยนะ โอเค ผมมีสูตรนะฮะ แต่ก่อนนี่ที่ตอนเล่นแต่ก่อนเลยนะ ที่เล่นในคอมครับ ถ้าใครจำได้นะ ผมจะพิมพ์ทับค้างบ่อยๆนะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้มันช่วยหรือเปล่า แต่ผมก็ชอบทำนะ โอเค มาลองดูครับ บวก2เหลืออีก2ใบนะ 2ใบสุดท้าย ไปขึ้น11ติดนะครับ ติด MP5 ติด 11 นะ โอเค เหมือนเดิมครับ พิมพ์ทับค้าง โอเค ตอนนี้หายไปครับ ปึ๊บ โอเค เอ๊ะ เหลือเท่าไหร่นะ น่าจะเหลือใบสุดท้ายแล้วนะ ถ้าติดก็คือติดนะครับ ไม่ติดก็ไม่เป็นไร วันนี้ถือว่าประสบ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อีเกิลผม อ๋อ โอเคนะครับ ถ้าติดวันนี้ก็ถือว่า ตอนนี้คือคุ้มแล้วแหละ แต่คือถ้าติด 11 ก็จะดีมากเลยนะครับ สำหรับใบสุดท้ายนะ โอเค สำหรับ Desert Eagle ลองเลยครับ อ้าว คุ้มไหมครับ วันนี้ถือว่าคุ้มนะ คุ้มมากๆเลยนี่นะครับ 11 11 11 สวยเลยนะฮะ ก็ถือว่าที่เราปล่อยออโต้ขุดมา 2-3 คืนเนี่ย ถือว่าคุ้มมากนะครับ ตอนนี้คุ้มละ ก็คือเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวรับรองว่าเต็ม 15 แน่นอน เดี๋ยวถ้าเต็ม 15 เราก็จะมาไล่บวกพวกนี้ให้เต็มนะครับ เนี่ย พวกนี้คือถ้าเป็นอยู่ในแก๊งก็จะเป็นมีดนะฮะ มีด shotgun นี่ก็ shotgun อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sniper นะฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็ คุ้มละ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ